สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนนะครับของครูกุ้งที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมเรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับร้อยละ เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะลองเอาร้อยละนะครับผมไปใช้ประโยชน์นะครับในการบอกกำไรนะครับซึ่งร้อยละเนี่ยเป็นเพียงวิธีคิดนะครับผมเวลาเอาไปใช้ประโยชน์จริงเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เราจะลองเอามาพูดถึงคำว่ากำไรนะครับกำไรเนี่ยนะครับผมนักเรียนเปิดไปหน้า13ก่อนนะครับเวลาเรา ขายสินค้าใช่ไหมครับผมหรือเวลาเราทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยการลงทุนมันมักจะมีคำว่ากำไรเข้ามานะครับผมบทเรียนนี้วันนี้นะครับผมเป็นเรื่องของกำไร ส่วนวิดีโอที่เป็นวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องของคำว่าขาดทุน นะครับทีเนี้ยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินผู้ปกครองใครที่แบบเปิดร้านขายของชำขายขนมขายอะไรแบบเนี้ยนะครับผม มักจะได้ยินเขาพูดกันว่าได้กำไร 5% ได้กำไร 10% ได้กำไร 20% แบบเนี้ยนะครับผมเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนของคุณครูเนี่ยมาคำนวณกำไรนะครับผมพูดถึงแค่ร้อยละของกำไรนะครับผมซึ่งอาจจะยังไม่ได้คำนวณเป็นแบบเบ็ดเสร็จเลยว่าฉันต้องการกำไร 20% ฉันต้องขายของด้วยราคาเท่าไหร่อันนี้ยังเอาไว้เรียนที่โรงเรียนนะครับวันนี้มาแค่พูดถึงตัวของเปอร์เซ็นต์ของกำไรนะครับ ทีนี้นะครับในความหมายของมันนักเรียนลองอ่านดูก่อนก็ได้นะครับเขาบอกว่ากำไรเนี่ยคือสัดส่วนนะครับของกำไร ที่เกิดจากการขายสินค้าเมื่อเราเปรียบเทียบใส่กับต้นทุนนะครับ มันมีคำว่ากำไรแล้วก็ต้นทุนนะครับแล้วก็อยากให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นเราก็ต้องนะครับเอามาทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั่นเองนะครับโอเคการหากำไรมีอยู่2ขั้นตอนนะครับการบอกเปอร์เซ็นต์ของกำไรมีอยู่2ขั้นตอนนะครับแต่ไปดูสถานการณ์ก่อน ตัวอย่างด้านล่างนะครับเขาบอกว่า ร้านขายสินค้าขายได้ 1,200 บาท ต้นทุนอยู่ที่800 บาท นะครับ ต้นทุน800ขายไป 1,200 นะครับต้นทุน800ขายไป 1,200 ได้กำไรอยู่ใช่ไหม นักเรียนรู้จักคำว่ากำไรเนาะกำไรคือเราไม่ได้ขายขาดทุน อย่างเช่นตอนนี้ทุน 800 เราเอาสินค้ามาขาย 800 นะครับ เราก็ต้องขายให้มันได้มากกว่า 800 สิ ค่อยเป็นกำไรเนาะอันนี้กำไรนะครับ ส่วนถ้าหากนักเรียนขายได้น้อยกว่า 800 แสดงว่านักเรียนขาดทุนนะครับผมโอเค วันนี้เราจะเห็นสถานการณ์ต่างๆ ที่เขาได้กำไรนะครับ และเราจะมาบอกว่าเขาได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ เขาบอกว่าร้านขายของขายไป 1,200 นะกำไร800ต้นทุน 800 สรุปเขาได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ในขั้นตอนของการคิดกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับผมอันดับแรกนะครับ นักเรียนจะต้องมาหากำไรก่อน ซึ่งมันมี 2 ขั้นตอนนะครับ นักเรียนอันดับแรกหากำไร ขั้นตอนที่ 2 คือหาร้อยละ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นักเรียนครับ กำไรเนี่ยมันได้จากรายได้นะครับผมรายได้หรือราคาขายนั่นเอง เอาไปหักต้นทุนออก หักออกแปลว่า ลบ จำได้เนาะหักออกแปลว่าลบนะครับ แล้วนักเรียนจะได้กำไรมาเต็มๆนะครับผมยังไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เอาแค่กำไรก่อนทีนี้นะครับผมเราลองดูตัวอย่างไปด้วยเลยนะครับ จากโจทย์นะครับผมวิธีทำบอกว่า ขั้นตอนที่ 1 เราหากำไรก่อน ซึ่ง กำไรก็คือราคาขายของเราเราขายไป 1,200 บาท เอาไปหักต้นทุนออก หักออก 800 เนาะนะครับผม ดังนั้นเราก็มาคิดเลขครับ แล้วก็บอกว่า 1,200 ลบ 800 ตรงนี้นะครับ 1,200 ลบ 800 นะครับ เหลือ 400 ดังนั้นแสดงว่านักเรียนขายได้กำไร 400 บาท โอเคนะ อันนี้คือหากำไรมาก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมทุกข้อเราก็จะทำแบบเดียวกัน อย่างเช่นนะครับ คุณครูเอายกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมข้อที่ 1 ร้านอาหารขายได้ 3,200 บาท โดยมีต้นทุน 2,400 บาท อันดับที่ 1 ครับ เราต้องรู้กำไรก่อน เขาลงทุนไป 2,400 บาท เขาขายได้เบ็ดเสร็จ 3,200 บาท กำไรกี่บาทครับ ลองคิดในใจเล่นๆนะครับผมหรือใครอยากทดลงในกระดาษคำกระดาษทดก็เลย ทดได้เลยนะครับผม 3,200 นะครับผม ลบด้วย 2,400 นะครับ น่าจะเหลือนะครับผม 800 บาทนะครับผมอันนี้ครูกุ้งโน้ตไว้ก่อนนะว่ากำไรนะครับผมกำไรเนี่ย800 บาทนะครับโอเคทุกข้อจะได้เริ่มหากำไรก่อน ต่อไปนะครับกำไร 800 บาทเนี่ย นักเรียนจะต้องเอาไปคิดเป็นร้อยละ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่2นะครับ ร้อยละของกำไรเนี่ย เราจะเอากำไรที่ได้หารต้นทุนนะครับผมหารต้นทุน ซึ่งเครื่องหมายหารคุณครูบอกว่าเครื่องหมายหารแปลว่าเครื่องหมายเศษส่วนนะครับ แล้วก็อยากคิดเป็นร้อยละใช่ไหมก็มาคูณ100แค่นั้นคือจบเลยนะครับผมจบเลยเนาะนะครับ ทีนี้ลองมาดูโจทย์ของเรานะครับผมที่บอกว่าร้านขายสินค้า ได้ 1,200 บาท แล้วก็ลงทุนไปอยู่ที่800 บาท กำไรของเขาใน400 บาทอยู่แล้วเนาะนะครับผมแต่มันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะกำไรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มันคนละตัวนะกับ400นะครับผม แล้วก็จะเอากำไรนะครับ ตามคุณครูให้ทันนะเอากำไรขึ้นต้นนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยต้นทุนนะครับกำไร400ส่วนด้วยต้นทุน800คูณ100เพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสรุปนะถ้านักเรียนอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นักเรียนคูณ100ทันทีโอเคเนาะนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ได้ตัวเลขมาเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับได้มาแล้ว คิดเลขธรรมดามีการตัดทอนมีการคูณมีการหารธรรมดานะครับไม่ต้องกลัวตรงนี้ง่ายอยู่แล้วนะครับทีนี้คุณครูจะซูมเข้าไปก่อน ช่วยคุณครูตัดทอนได้ไหมนะครับ โอเคครับเราก็จะเริ่มดำเนินการตัดทอนได้เลยนะครับ คุณครูจะตัดทอนแบบนี้นะครับผมเห็นเลขศูนย์ก่อนใช่ไหมบางคนนะมองบอกว่ามองครูกุ้งบอกครูกุ้งว่าคุณครู400มันเป็นครึ่งหนึ่งของ800เราเอาสูตรคูณแม่400ตัดเลยได้ไหมคำตอบคือได้นะครับนักเรียนได้เลยนะครับผมอันนี้วิธีที่แบบอาจจะรวดเร็วที่สุดเนาะนะครับผม401เป็น400 402เป็น800บางคนคิดไวแบบนี้ใครทำได้ไวทำเลยนะครับผมแต่คำตอบมันจะมาเหมือนกันได้คำตอบที่มีค่าเท่ากันนะครับโอเคทีเนี้ยสำหรับคนที่ ยังไม่กล้าคิดไกลขนาดนั้นนะครับผมคุณครูก็ให้เราค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะครับผมเรารู้ว่านะครับผมเลขศูนย์มันตัดกันได้นะครับนักเรียนก็เริ่มตัดจากเลขศูนย์ก่อนนะครับผมตัดเลขศูนย์ 0 2ตัวข้างบนตัดกับ0 2ตัวข้างล่าง แล้วต่อไปนะครับนักเรียนเราก็จะเอา4กับ8ตัดกันนะครับผมโดยใช้สูตรคูณแม่4เนาะ4 1เป็น4 4 2เป็น8โอเคนะครับใครจะค่อยๆไปแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดนะครับผม ทีนี้นะครับต่อไปเหลือ100ใช่ไหมครับ100ด้านล่างเราเหลือเลข2นะครับผมด้านบนเราเหลือ1แล้วก็100ตรงเนี้ยนะครับนักเรียนจะรู้ว่าถ้ามันเป็นเลขคู่แม่2เอาอยู่ แม่2เอาอยู่ดังนั้นเราก็ตัด2 1เป็น2 2เท่าไหร่ได้100ครับนักเรียน อะไรบวกกัน2ครั้งได้100ก็ได้เราคิดง่ายๆนะครับผมมันคือ50ใช่ไหมหากเราตั้งหารแล้วก็จะได้ว่า2 5เป็น10 2 0ได้0ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยนะครับผมเราเหลือนะครับ1 1จาก400เนี่ยนะครับผมคูณอยู่กับ50 1คูณ50ด้านล่างเหลือส่วน1คุณครูบอกว่าไม่ต้องเขียนเนาะนะครับผม1คูณ50เท่ากับ50แสดงว่าเขาได้กำไรนะครับ ร้านค้าแห่งนี้ได้กำไรร้อยละ50หรือถ้าเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่แบบผู้ปกครองนักเรียนชอบใช้นะครับผม ในชุมชนเราชอบใช้ก็คือพูดเป็นคำว่าเปอร์เซ็นต์ได้กำไรร้อยละ50หรือ นะครับ 50% ใครอยากลองเขียนเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เท่ๆก็ใส่คำว่าหรือเข้าไปได้เลยนะครับโอเคตรงนี้ง่ายมากนะครับสรุปนะมันมีอะไรเพิ่มมาใหม่ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่คือเราต้องไปหาก้อนของกำไรมาก่อนแล้วก็เอามาคิดเป็นร้อยละธรรมดาซึ่งบทเรียนที่ผ่านมาเราคิดเป็นร้อยละแล้วถูกต้องไหมครับโอเคเนาะนะครับ ทีนี้ไปต่อนะครับถ้าใครมีคำถาม เนื่องจากเราเป็นวิดีโอที่คุณครูอัดการสอนเราก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับต่อไปครับมาดูตัวอย่างคุณครูจะยกตัวอย่าง2ข้อตัวอย่างที่1นะครับ เป็นตัวอย่างจากแบบฝึกหัดอยู่แล้วนะครับ นายสมชายขายของได้ 1,500 บาท โดยมีต้นทุน 1,000 บาทนะครับต้นทุนนะครับ 1,000 บาท นักเรียนคิดตามครูสิ แสดงว่าขายได้ 1,500 บาทเนี่ย มันมีทั้งทุนและมีทั้งกำไรอยู่ด้วยกันถูกต้องไหมครับ มีทั้งทุนและก็มีทั้งกำไรอยู่ด้วยกันนะครับ ทีเนี้ยเขาอยากรู้ว่าเขาได้กำไร ร้อยละเท่าไหร่หรือกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนก็มี2ขั้นตอนขั้นตอน ที่1นะครับเราดูซิว่าขาย500ขาย 1,500 โดยที่ต้นทุน 1,000 บาทเนี่ยกำไรเท่าไหร่ครับ ขายได้ 1,500 หักออก 1,000 กำไรจะเท่ากับ500 บาท โอเคนะอันนี้คือขั้นตอนที่1คิดกำไรออกมาก่อน กำไร500 บาทนะครับทีนี้ไปต่อนะครับไปต่อ เราจะมาหาว่า500 บาทนะครับ500 บาทเมื่อเปรียบเทียบใส่กับต้นทุน 1,000 บาท อย่าลืมนะว่านักเรียนจะต้องเอากำไรมาเปรียบเทียบกับต้นทุนในขั้นตอนที่2นะครับ แล้วก็คูณด้วย100เขาจะได้เป็นร้อยละเท่าไหร่หรือได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเริ่มง่ายแล้วมีการตัดทอนได้ใช่ไหมครับตัดทอนเลยครับเอา0ของ500 2ตัวตัดกับ0ของ1,000 2ตัว ด้านบนก็จะเหลือเลข5ด้านล่างก็จะเหลือเลข10ใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะรู้ว่า5กับ5กับ10มันก็ตัดทอนกันได้อีกเนาะนะครับผมกุ้งอาจจะ ตัดแบบใหม่นะครับผมเอา0ของเลข10ตัดกับ0ของเลข100ด้านบน นักเรียนเหลืออะไรครับตอนนี้ เราก็จะเหลือ5คูณ10ใช่ไหมครับข้างบนเนี่ยเหลือ5คูณ10แล้วก็ด้านล่างเหลือ1เพราะว่า0ของเขา3ตัวของเลข 1,000 ถูกตัดทิ้งหมดแล้วนะครับดังนั้นเราก็ได้5ส่วน10 5ส่วน10 sorry 5คูณ10ไม่ใช่5ส่วน10นะครับผมกุ้งขอโทษด้วยนะครับ5คูณ10เป็น50สรุปได้กำไรร้อยละ50เนี่ยง่ายมากนะครับผมเวลาเราเอาไปพูดให้คนอื่นฟังก็เนี่ยสมชายขายของได้กำไร 50% เลยนะ นักเรียนครับ 50% มันเยอะมากเลยนะครับผมเยอะมากเลยนะครับผมโอเค ต่อไปครับลองคิดข้อ1ไว้ก่อนคุณครูสิ ลองคิดข้อ1ไว้ก่อนคุณครูอาจจะกดหยุดไว้แล้วก็คิดเลขมามันจะตรงกันกับคุณครูหรือเปล่า นะครับลองคิดคำตอบไว้ก่อนเลย กดหยุดเพื่อคิดคำตอบครับกดเลย โอเคคิดคำตอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะลองมาดูว่าคุณครูคิดแล้วได้เหมือนเราไหมเราคิดแล้วได้เหมือนคุณครูหรือเปล่านะครับ นักเรียนครับร้านขายอาหารขายได้ เงินเบ็ดเสร็จเนี่ย 3,200 บาท ลงทุนไป 2,400 บาทนะกำไรแน่ๆใช่ไหมครับกำไรเห็นๆเลยขายได้ 3,200 เนี่ยแต่ลงทุนไปแค่ 2,400 กำไรเท่าไหร่ครับ กำไร800 บาทใช่ไหมครับกำไร800 บาททีนี้ นักเรียนเอาไปเปรียบเทียบกับทุนครับเอาไปส่วนทุน ทุนของเราเท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะต้นทุนของเราคือ 2,400 บาท นะครับเนี่ย ต่อไปคูณ100เพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิดเป็นร้อยละคูณ100เข้าไป ลองคิดเลขสิครับทีนี้ลองคิดเลขดูนะครับ เราจะได้ว่า มีการตัดทอนแน่นอนนะครับผมตัดทอนแน่นอน0 2ตัวของ800ตัดกับ0 2ตัวด้านล่าง ของ 2,400 นะครับ นักเรียนครับ8กับ24ตัดทอนกันได้นะใช้สูตรคูณแม่8เลยนะครับ 8 1เป็น8 8เท่าไหร่ได้24ครับ8 3 24นะครับนักเรียนจะได้นะครับตอนนี้นะครับนักเรียนจะได้1คูณ100ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย3นะครับหรือ100ส่วน3นั่นเองทีนี้นะครับ นักเรียน100ส่วน3มันยังไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะตอบนะครับเราต้องตอบเป็นจำนวนจริงนะครับผมซึ่งจำนวนของเรานะครับเรารู้ว่ามันคือเครื่องหมายหารใช่ไหมนี่อย่าลืมนะไอ้เจ้าตัวเศษส่วนเนี่ยคือเครื่องหมายหารนะครับนักเรียนก็จะตั้งหารนะครับ3หารด้วย100นะครับ หารธรรมดาเลยครับผมเตรียมตัว3เท่าไหร่ได้10 3 3เป็น9ลบกันเหลือ1ชัก0ลงมานะครับผม0ตัวนี้ชักลงมาให้ตรงนะ3เท่าไหร่ได้10อีกครั้งหนึ่ง3 3เป็น9ลบกันเหลือนะครับลบกันเหลือ1ใช่ไหมครับทีนี้มันยังเหลือเศษ1อยู่ใช่ไหม เลขระดับนี้แล้วห้ามเหลือเศษนะครับผมทำยังไงล่ะครูกุ้งไม่ให้มันเหลือเศษง่ายมากครับจุดศูนย์สิใช่ไหมครับจุดศูนย์จุดข้างล่างแล้วก็จุดข้างบนด้วย ต่อไปครับจุดศูนย์แล้วก็ชักศูนย์ลงมานะครับผมปึ๊บ ทีนี้นะครับผมชักศูนย์ลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นเลข10ใช่ไหมครับ3เท่าไหร่ได้10อีกครั้งหนึ่งก็3 3เป็น9นะครับผมทีเนี้ยนักเรียนจะรู้ว่าอ๋อ มันจะได้ผลลัพธ์3 3 3 3 3ไปเรื่อยๆเราก็จะเอาสักประมาณ1หรือ2ตำแหน่งก็พอดังนั้นนะครับในข้อที่1เราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 33.3 ก็พอครับไม่ต้องบอกว่าเศษ1นะ 33.3% โอเคร้านขายอาหารได้กำไรนะครับผมร้อยละ ได้กำไรร้อยละ 33.3 นักเรียนอย่ามาใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะเพราะว่าเรามีคำว่าร้อยละข้างหน้าแล้วนะครับผมไม่เอาถ้าเราอยากใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องมีคำว่าร้อยละนะครับผมหรือ 33.3% นะครับใครที่ตอบ 33.33 ผิดไหมไม่ผิดครับไม่ผิดโอเคเนาะ ดังนั้นนะครับตรงนี้คือการคิดกำไรแบบ ร้อยละนะครับผมจะทำให้เราสื่อสารกันได้รู้เรื่องง่ายมากขึ้นนะครับลองไปฝึกนะครับผมอีก9สถานการณ์ คุณกิติขายของออนไลน์ก็มีกำไรโรงงานผลิตสินค้าก็มีกำไรช่างซ่อมรถบางคนอยากเป็นช่างซ่อมรถลองคิดไว้ก่อนถ้าซ่อมแล้วได้กำไรเนี่ยจะคิดเป็นไหมนะครับผม บริษัทดีขายสินค้านายประกรณ์ขายสินค้าที่ตลาดมีใครที่ไปขายสินค้าที่ตลาดแล้วก็ลองคิดดูนะครับผมกำไรเราก็ต้องคิดให้เป็นนะครับโอเค ถ้าหากนักเรียนมีคำถามอย่าลืมครับถามไว้ในคอมเมนต์หรือไม่ก็สอบถามผู้ปกครองของนักเรียนได้เลยคุณครูมั่นใจว่าผู้ปกครองแล้วก็พี่ๆของเราเนี่ยสามารถคิดกำไรได้อยู่แล้ว หมายความว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคครับ See you again next time, everybody. Thank you so much for joining class. Goodbye.